นี่คือต้นพริกนะคะ ที่เราปลูกไว้แล้วนะคะ แล้วก็มาเจอน้ำขังบ้าง เจอแดดบ้างปนกันไปนะคะทุกคน เริ่มเป็นดอกแล้วค่ะ ต้นก็แกนนะคะ ทุกคนนี่ เริ่มเป็นดอกละต้นต้นก็แกนเนาะเราก็จะปลูกเป็นแถวอย่างนี้ นี่ค่ะ นี่ อันนี้ยังไม่มีดอกนะคะ นี่นะคะเราปลูกพริกไว้นะคะ เนาะนี่ นี่ก็เริ่มเป็นดอกนิดหน่อยแล้วค่ะ นะ นี่ดูต้นนี้นะคะต้นนี้โตกว่าเพื่อนนะคะ เป็นดอกเป็นลูกแล้วนะคะ สุกแล้วนี่ต้องเก็บแล้วนะคะ ทุกคนนะคะ นี่จ้ะ นะคะ นี่พริกขี้หนูนะคะ ทุกคนพริกขี้หนูนะ นะคะ นี่ นี่ต้นนี้ก็เริ่มสุกแล้วเหมือนกันนะคะ นี่ เก็บรวมๆกันก็ได้เยอะเหมือนกันนะทุกคนต้นถึงต้นจะแกนเนาะแต่ก็เป็นลูกนะคะ นี่ค่ะ ทุกคน เราปลูกไว้นะคะ นี่ นี่นี่นี่ก็เริ่มสุกละต้นนิดเดียวเองค่ะ แต่ถ้าหลายๆต้นรวมกันก็ได้เยอะนะคะ ทุกคน นี่ นี่ต้นนี้ก็แก่น นี่ต้นนี้ต้นแก่นเหมือนกัน น้ำขังนะคะ ทุกคน ก็เป็นลูกสุกละนะคะ นี่ค่ะ นี่ นี่โอ้โหต้นนี้เยอะหน่อยนะคะ นะต้นนี้ได้เยอะหน่อยหนึ่งนะ นี่ต้น นี่ สุกหมดละ ต้องเก็บนะคะ ไม่งั้นต้นเขาจะทรุดเนาะต้องเก็บออกนะคะ แม้เก็บรวมกันก็ได้เยอะนะเนี่ยทุกคน แถวนี้ได้เยอะนะคะ นี่ นี่ค่ะ นี่นะต้นนิดเดียวเนาะคือเขาแก่นตั้งแต่น้ำขังบ้าง แดด แดดจัดมั่งก็ปนกันไปเนี่ยค่ะ เนี่ยพริกขี้หนูนะคะนอนหนึ่งสุกแล้วหนึ่งหนูอันนี้เป็นพริกส้มนะคะ ทุกคน เนี่ยพริกส้มนะคะ ตอนยังไม่ยังไม่สุกเม็ดก็จะขาวๆเนาะนู่นนะปลูกไปถึงนู่นนะคะ ทุกคน เยอะนะคะ ถ้าเก็บก็รวมกันก็ได้เยอะอยู่นะคะนะจ๊ะวันนี้จะเก็บพริกด้วยนะคะ ทุกคนนะคะเนาะนี่นะคะ คืออาศัยปลูกเยอะไงนะต้นละนิดละหน่อยรวมกันก็ได้เป็นโลนะคะ ทุกคน